สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ JEve โนหนึ่งกับหัวเดี่ยวที่แต่งเท่อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะนี่เลยเจ้าคันนี้นะคะ หัวเดี่ยวราคานะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าค่ะ เครื่องเขาใหญ่มากขึ้นนะคะ และคันนี้ไม่ธรรมดาค่ะ อย่างที่พีบอกคือวันนี้พีจัดชุดแต่งกันชนหน้ามาให้แบบเหล็กๆ จุๆ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับหูแดงนะคะ แล้วก็ไฟสปอตไลท์นะคะสองดวงตรงนี้เนาะแล้วก็สองดวงอีกด้านหนึ่งนะคะ แต่ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพีจะไปเพิ่มไฟสปอตไลท์ให้อีกสองดวง ซึ่งพีจะต้องไปให้ทางร้านเขาวิเคราะห์ก่อนว่าไฟมันจะพอไหมเพราะตอนที่ติดสี่ดวงนี้เนี่ย ไฟมันก็จ่ายแทบจะไม่พออยู่แล้ว เดี๋ยวนั่งให้ดูนะคะว่ามันมีความแข็งแรงมาก <laughs> เห็นไหมเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลย ถ้าลูกค้า จะเอาไปดัมกับใคร ดัมแบบเนี้ย ปั้ง ไม่ต้องห่วงเรื่องรถเราเลย รถเราแข็งแรงแน่นอนนะคะ ถัดมาค่ะด้านข้างค่ะ ตอนนี้เราใส่เป็นล้อระฆังมาให้นะคะ ตัวนี้ชื่อว่าล้อระฆังนะคะ ด้านข้างค่ะ เปลี่ยนบันไดข้างให้ใหม่นะคะ ใส่เป็นบันไดข้างเหล็กแบบนี้ไปให้นะคะ นี่เป็นบันไดข้างเหล็กแบบยาวเลยนะคะ ใช้งานได้จริงนะ เห็นไหมแข็งแรงและทนทานมากๆเลยนะคะ มาดูต่อกันที่ด้านข้างค่ะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ ลูกค้าเขาบอกว่าเขาจะไปใช้งานเนาะ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยจัดคอกดำคอกซิ่งแบบนี้ไปให้นะคะ ลูกค้าคะเห็นไหม สวยมากๆ สมัยนี้คอกสเตนเลสคือมันเชยไปแล้ว เราต้องจัดคอกดำแบบนี้ ถามว่าแข็งแรงทนทานไหม แข็งแรงและก็ทนทานมากเลยเดี๋ยว <laughs> เห็นไหมทนทานมาก ไม่มีหลุดเลย เซลล์ทดสอบให้แล้วนะคะ คันนี้นะคะใช้เงินดาวน์เริ่มต้นแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ใครอยากได้รถก่อนช่วงปีใหม่นะคะ โทรหาพีฟได้เลย ไปละ